สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ แล้วก็คนที่ กำลังจะติดตามก็ฝากด้วยนะครับ ฝากทางช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องก็จะ พาทุกคนทุกท่านมา ทำเครื่องสีข้าวนะครับ ขนาดเล็กนะครับ เครื่องนวดข้าวนะครับ ขนาดถัง200ลิตรนะครับ แล้วก็ ผม จะออกตัวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยทำนะครับ ผมได้ แรงบันดาลใจก็คืออยากจะทำเป็นของตัวเองนะครับ พอดีเข้าไปศึกษาตามช่อง YouTube ของ เพื่อนๆพี่ๆที่เขาลงในช่อง YouTube นะครับ ผมก็เลยเข้าไปดูตรงนั้นนะครับ แล้วก็ นำมาต่อยอดมาทำเองนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นช่าง ที่เก่งอะไรมากมายนะครับ ก็เลย จะทำออกมาไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบใดนะครับ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเราจะทำใช้เองนะครับ ผมก็ได้ทำการทำขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการ ทำแท่นทำขาขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อจะรองรับ ถัง200 ลิตรนะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัวโม่นะครับ โม่ปั่นนะครับ แล้วก็ ทำขายึดขึ้นมาให้มัน แข็งแรงนะครับ พอดีผมไม่มีเหล็กฉากนะครับ ผมมีเหล็กกล่อง ผมก็ใช้เหล็กกล่องไปนะครับ ผมไม่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยลงทุนอะไรมากมายนะครับ เน้นที่พอเพียงนะครับ เอาของ เท่าที่มีนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ มีอะไรหยิบจับได้ก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ก็ได้ทำการ ทำแท่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอาถังขึ้นวางลองดู แล้วก็ผมก็จะทำการตัดถังนะครับ ตัดถังแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งถัง แล้วก็ทำการมาร์กรูไว้ตรงกลางนะครับ ผมก็จะตัด แบ่งครึ่ง เพื่อว่าตรงกลางจะได้ใส่แกนกลางได้นะครับ ก็จะมีด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็ ผมจะมาร์กตรงที่จะตัดไว้นะครับ แล้วก็จะมียึดนะครับ ยึดตรง ถัง ด้านล่างนะครับ ให้ติดกับโครง เหล็กให้แน่นเลยนะครับ เพราะว่าเราจะบำรุง รักษาก็เป็นฝาด้านบนนะครับ ที่เราเปิดปิดได้นะครับ ก็ คาน ด้านหน้าด้านหลังยังไม่ใส่นะครับ ผมใส่ จะรอไว้ใส่ตอนที่เรา เจาะปล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้ข้าวจะเข้าไปตรงนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่า เราจะใส่ตรงไหน ยึดตรงไหนดีนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ยึดก็ความแข็งแรงของ ฐานจะไม่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ พอ มาร์กเรียบร้อยเราก็จะทำการตัดแบ่งครึ่งเลยนะครับ พอแบ่งครึ่งเสร็จแล้วก็ ผมก็จะทำการยึดนะครับ ใช้เหล็กเส้นนะครับ ยึด เข้ากับโครงให้แน่นเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ยึดกับโครงให้แน่นนะครับ ด้านหน้าด้านหลังยึดเป็น3ตัวนะครับ ด้านข้างยึดเป็น2ตัวนะครับ เขาจะได้แข็งแรงเวลาเข้าไปแล้ว เวลาเขาทำงานเวลาเขาปั่นนะครับ ถังจะได้ไม่ โคลงเคงมากนะครับ และตรงนี้ผมก็จะเจาะปล่องข้าวเข้าไปตรงนี้นะครับ เจาะแล้วก็ตรงนี้ข้าวจะเข้าไปตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็จะคว้านลง เพื่อจะใส่แกนกลางนะครับ ใส่แกนกลางเข้าไป แกนกลางที่เตรียมมานิ้ว2นะครับ สังเกตว่าถังรุ่นนี้ก็จะด้านในก็จะเป็นเรียบนะครับ เป็นถังรุ่นหนานะครับ ก็น่าจะใช้งานได้นานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวออกนะครับ ข้าวออกฝั่งนี้ นะครับ นี่คือ ฝาด้านบนนะครับ พอตัดออกมาแล้วก็ผมก็จะทำการเชื่อมนะครับเชื่อมฝาอีกด้านหนึ่งเขายังไม่ติดนะครับก็ทำการเชื่อมติด ให้แน่นเลยนะครับ ก็เราทำเพื่อใช้เองนะครับ เน้นที่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับแต่ถ้าเราไป จ้างรถเกี่ยวมาเกี่ยวให้ก็ต้องรอนะครับ รอเขา กว่าเขาจะ มาเกี่ยวให้เรานะครับเพราะว่ามันมีหลายเจ้านะครับ แล้วก็แถวแถวบ้านผมรถเขาก็น้อยถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวพร้อมกันนะครับแต่ถ้าเรามี ตรงนี้ เราก็ทำรอก็ได้นะครับ ถึงมันจะทำไม่ได้ทีละเยอะแต่เราก็ทำรอดีกว่านะครับ ก็คือเรา ใช้เครื่องตัดหญ้าไปตัดมาแล้วก็มาทำปั่น มาทำสีเองนวดเองนะครับ ก็รอรถไปด้วยนะครับ แต่ของผมก็จะเป็นข้าวที่ผมปลูกไว้ก็จะเป็น ข้าวมี ข้าว หลายสายพันธุ์นะครับก็จะเวลา เขาเก็บเกี่ยวก็จะไม่พร้อมกันนะครับ ตัวไหนที่ พร้อมที่เก็บเกี่ยวก่อนก็เราออกมา เก็บเกี่ยวก่อนแล้วก็เราก็มาทำการนวดก่อนก็ได้นะครับ มันไม่ได้ ข้าวมันไม่ได้ แก่พร้อมกันนะครับ
ได้ทำการตัด
พอ
นี่คือช่องข้าวลงนะครับ
ตัดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตัดด้านล่าง ตัด
นี่คือด้านล่างนะครับ
อันนี้ก็คือตรง
ตรงนี้ก็จะเป็น
ที่จะเอาข้าวเข้านะครับ
ข้าวก็จะเข้าตรงนี้นะครับ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือปล่อง
แล้วเวลาออกก็จะออกฝั่งนี้นะครับ
ฟางออกนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะจับตั้งให้ดูนะครับ แต่ให้ดูตอนที่คว่ำลงก่อน
นี่คือ
ตอนนี้คือผมคว่ำลง
ด้านล่างนะครับ ข้าวเขาก็จะลงไปตรงนี้
นี่นะครับ คือ
นี่นะครับ
พอหงายขึ้นมาตรงนี้ข้าวก็จะเข้าตรงนี้นะครับ
ตรงนี้คือ ข้าวจะเข้าไปตรงนี้นะครับ
ข้าวเข้าตรงนี้
แล้วก็จะออก
แล้วก็ร่วงลงตรงนี้
ลงตรงนี้
แล้วฟางออกตรงนี้นะครับ
แล้วก็ฟางออก ด้านหลังนะครับ
ผมก็จะทำการใส่ตะแกรงตรงนี้นะครับ ตะแกรงรูดข้าวนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นใส่เหล็กนะครับ เพื่อจะให้ข้าวไปเหวี่ยงเหวี่ยงแล้วไปโดนเหล็กนะครับ ข้าวก็จะรูดออกมานะครับ ฟางก็จะออก ด้านหลัง นะครับ ฟางออก ผมก็ทำการ ใส่โครง ที่จะวางข้าวแล้วนะครับ โครงตรงนี้ผมทำเป็น60เซนติเมตรนะครับ ตรงที่ใส่ข้าวนะครับ เพื่อจะทำให้เขา ใหญ่หน่อย เพราะเวลาวางข้าวมันจะได้วางได้นะครับ ตรงนี้ผมก็ทำนี่คือปล่องฟางออกนะครับ ตรงนี้คือข้าวลงตรงนี้นะครับ ข้าวก็จะลงตรงนี้ ผมก็ทำการตัด เหล็กแผ่นนะครับ ที่ไม่ต้องหนามากก็ได้ครับ เพราะว่า เขาไม่ได้รับ แรงกระแทกอะไรนะครับ ตรงปล่องนะครับ ตรงกระแทกก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นตรง ถัง200 ลิตรนะครับ ตรงนั้นก็ แต่เขาก็หนาอยู่แล้วครับ ไม่น่า เขา หนาอยู่แล้วเขาไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็ถ้าใส่ เหล็กเข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทำเป็น คลิปเป็นตอนนะครับ เผื่อว่าใคร อยากจะทำจะได้ดูรายละเอียดไปด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่องศักดิ์ นรินทร์ด้วยนะครับ ผมก็จะทำเป็น EP 1 EP 2 EP 3 ไปอย่างนี้นะครับ เผื่อว่าให้ท่านจะได้คนที่คิดว่าจะทำจะได้ศึกษา ให้รู้ว่า ทำได้ ยังไงทำไม่ได้ยังไงนะครับ ก็อยากที่จะให้ใครที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมจะได้ ทำเป็นเลยนะครับ ผมก็เลยจะทำเป็นรายละเอียดไว้ก็คือลงเป็นคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ